หอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานหอการค้าแฟร์ปี 2565 เปิสการ์ดตลาดเอี๊ยดเป็นครั้งที่ 12 เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่สนามกีฬาพญาพิชัยดาบหัก อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน หอการค้าแฟร์ปี 2565 เปิสการ์ดตลาดเอี๊ยด พร้อมด้วยนางวันธนาพ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายพิษณุ ลาภชัยเจริญกิจ ประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยประธาน YEC คณะกรรมการสมาชิกหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน นายวิษณุ ลาภชัยเจริญกิจ ประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าสำหรับการจัดงานหอการค้าแฟร์ปี 2565 นี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดให้มีเงินหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดในภาพรวมโดยสร้างกิจกรรมให้เกิดการจับจ่ายของประชาชนและเปิดโอกาสให้สมาชิกหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์และหอการค้าทั่วประเทศกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มบริษัทห้างร้านผู้ผลิตสินค้าโอท็อปได้มาร่วมแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าคุณภาพ ราคาประหยัดในจังหวัดอุตรดิตถ์ งานหอการค้าแฟร์ ที่จัด โดยหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นได้จัดต่อเนื่องมา ทุกปีแต่หยุด 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ซึ่งกำหนดจัดขึ้น เป็นเวลา 10 วันในระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหัก ถนน8 วา และถนนประตูชัย โดยหวังว่าจะสร้างให้เกิดกระแสการปักหมุดอุตรดิตถ์ ในสื่อสังคมออนไลน์ นอกจากนี้ภายในงานยังมี มอเตอร์โชว์การแสดงของเยาวชนสินค้าราคาถูกสวนสนุกชุดใหญ่มหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำให้ชมอีกด้วย
วันนี้ก็จัดงานนะครับหอการค้าแฟร์ ปี 2565 นะฮะเปิดการตลาดเอียดวันนี้ก็ได้ความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งได้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝากไว้นะครับกิจกรรมใน 10 วัน เรามีครบทั้ง 10 วันนะฮะเราเป็นเวทีที่จัดขึ้นมาเพื่อให้ พ่อค้านะฮะผู้ประกอบการนะครับมาจำหน่ายสินค้าที่ดีมีเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ที่ดีของจังหวัดอุตรดิตถ์ในราคาที่ถูกนะครับแล้วก็เป็นเวทีให้เยาวชนมาแสดงออกนะฮะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเราชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ฝากไว้ด้วย 10 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ถึง 21 พฤศจิกายน 2565 นี้ครับที่บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักครับผม
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน